ข้อยสิเคลียร์กลางไว้ก่อน จะไปช่วยเขา ถ้าเราโซนกลางได้เราก็ทีมเรามันก็เล่นง่าย ทีมเราก็ยอมแพ้แล้วบ่ทันได้เฮ็ดหยัง มันก็โพดเว้ย ฮะ อิหยังอันนี้ ฮะ อะไรวะเนี่ย เนื่องจากฮาริได้ เอ เอ พี เป็นเวลาสามนาทีและเพื่อนร่วมทีมของคุณ โอ้ย แบบนี้ก็มี จะว่า โอเค สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยก็สิเข้ามากด rank Solo Rank ที่ แปดสิบเอ็ด มันจะเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลย อือ ออฟเราถูกกดแล้วเดะ เกือบตุย เหตุผลที่ข้อยสิออกแข่งก็เพราะตัวนี้แหละ เบิ่งหนึ่ง มันตีต้องครบสแต็กของมันแล้วมันระเบิด ชื่อจั่งใด ฮาริบ่ มันชื่อ เออ เอ้ย เอ้ย ไปไว เราบ่มีมานะ บ่เข้าเนาะ บ่ควรเข้า เข้าไปจั่งใดก็สู้มันบ่ได้ ข้อยสิเคลียร์กลางไว้ก่อน จะไปช่วยเขา
And my mane.
ถ้าเราโซนกลางได้เราก็ทีมเรามันก็เล่นง่าย
What some call delusion.
ทีมเราก็ยอมแพ้แล้วบ่ทันได้เฮ็ดหยัง มันก็โพดเว้ย
Illuminate.
ฮะ อิหยังอันนี้ ฮะ อะไรวะเนี่ย เนื่องจากฮาร์ดี้ได้ เอ เอ ฟ เค เป็นเวลาสามนาทีและเพื่อนร่วมทีมของคุณ โอ้ย แบบนี้ก็มี จะว่า เอ้า ทีมเราเปลี่ยนป่าบ่นี่ คือบางอย่างมันบ่แม่นตัวนี้
Butterflies born by
ข้อยจะเลือกเล่นตัวนี้แล้วเซตไอเทม เซตไอเทม
lantern's light.
อืม ออกตัวนี้ ออกเกนเจอร์ เกนเจอร์มันตีไว ตัวนี้มันสโลว์ สโลว์สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็สโลว์เท่าใด สโลว์นี่ สโลว์สิบเปอร์เซ็นต์
Welcome to Mobile Legends!
Welcome to Mobile Legends
Five seconds till the enemy reaches
ต่อมาก็ก็ออก เกิบก่อน ออกเกิบตัวนี้ก็มาออกตัวนี้ชิ้นน้อย ตัวเจ็ดร้อยแล้วก็สิมาออกตัดเลือด
Only wishes can shed light.
ตอนนั้นมีเซเบอร์
Night of the
โอ้ ตัวอิหยังอันนี้
Guiding blossom. What some call delusion, I'll find to be quite
ไปบ่ทันมันมีสามตัว ช่วยไปบ่ได้ดอก
Initiate retreat.
อืม ตายก่อน สู้เขาบ่ได้ดอกตานี้ เล่นยาก โอ้โห โอ้ เขาในป้อมเขาพู้น แบบตุ้ยแล้วบ่มึง บ่ถอยออกมาอีก ได้ป้อมนะ ได้ป้อมกลาง ไปละ
Launch attack.
เบิ่งมันโซน เราบ่มีแท้งแบบว่าตัวยืนขนาดนั้น
Enemy has slain the turtle.
ตาย
Ally has been enemy double kill. Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Killing spree. Solo kill.
โจเข้าก็บ่ได้
An enemy has been slain.
อืม
Ally has been slain.
หืมบ่ตาย
An enemy has been slain.
เอาเอามัน บาทหนึ่ง
Double kill.
นางยิงเอาได้ ยิงแรงโพด
Death I wish. Initiate retreat.
The luminous glow.
The enemy has slain. Initiate retreat.
ตายอีก
Initiate retreat. We're behind in gold.
ตุยแล้วแครี่เรา มันก็ตุยคือกัน น่าสิเสียป้อมนะ อืม ปลาเราปลาเรา เกือบตุย สามสิบนาทีหลอดเกิด หืม ก็เอาของเขาได้มันก็ได้
All things moral and mundane don't happen in vain. Like butterflies upon a butterfly.
หืม อุตส่าห์ดึงมาป้อม แนะ เอาเอาโลดแหละ มันยังสองตัว หืม เก็บได้ อยากยิงเราเก็บได้
Thousand fireflies. Your desire
มันเคลียร์ได้เว้ย ที่จริงของขึ้น ได้บ่เดะ Victory คันได้คะแนนน้อยกว่าหมู่ เอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้เว้ยตานี้ ภาระทีม